เที่ยงพอดีเลยเรา
เนี่ย
เราจะมาทานอาหารด้วย
คาเฟ่อยู่ที่เดียวกับศูนย์ ศูนย์อนุรักษ์ ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยนะ
แมวไทยคาเฟ่ค่ะ
เนี่ยฮะ อยู่ที่เดียวกันนะฮะ
แมวเยอะมากเลยนะป๊าป๊ามันจะมีกรงเลย เป็นกรงๆนะ และที่สำคัญ มีชื่อด้วยค่ะป๊าป๊า
อืม
อย่างตัวนี้นะคะ สุภลักษณ์ แล้วเขาก็จะมีบอกนะคะว่าลักษณะของแมวสุภลักษณ์มียังไงบ้าง อย่างเช่น
อืมอันนี้เป็นพันธุ์แมว
จะเป็นพันธุ์แมว เช่น อย่างเช่นสุภลักษณ์นะที่เราดูอยู่เนี่ย ก็เป็นชื่อปรากฏใน สมุดข่อยโบราณหรือว่า
อืม
โบราณนะคะ
ก็เป็นแมวไทยโบราณ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแมวทองแดงอันนี้
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดู
น้องงูเหรอ ไม่รู้
อ่านี่เรามาถึงแล้วนะฮะ
ไม่อยาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่แมวนะ
Kitchen Coffee Art and Eats
เอา น้องจุ๊บมาหน่อยลูก
นะฮะเดี๋ยวเรามา ทานอาหารก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปศูนย์อนุรักษ์แมวไทย โอเค
อยู่ใกล้ๆเดินมานิดเดียวค่ะ
เราทานอาหารก่อน
ให้พ่อเข้ามาด้วย
พิซซ่ารวมมิตรทะเลนะฮะเนี่ยหน้าตาน่ากินมาก มากับซอส จะมี จะมีอ่าซอสมะเขือเทศแล้วก็ จะเป็น ไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะเนี่ยอันหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด มาในรูป แมวจะมีแมว นะ แมวมา
จานน่ารักมากเลยนะคะ มีสองแบบ จานเป็นรูปน้องแมว ตามชื่อร้านเลยนะป๊านะ Kitchen Cafe นะคะ และนี่มีรูปต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ เนื่องใน Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ลายสวยมากเลย
นี่เป็น ข้าว ไข่
ขยี้
ขยี้ข้าวขยี้ไข่ กุ้งผัดพริก เนาะรู้สึกจะประมาณนี้ถ้าไม่ผิด
กุ้งผัดพริก
นี่ฮะ
กุ้งผัดพริกโสข้าวไข่ขยี้
น่ากินมากเลย โอเค
พิซซ่าก็น่ากินค่ะ ป๊าป๊าถ่ายรูปให้แม่ก่อน
นี่ฮะหอยตัวโตๆนะฮะ หอยแมงภู่
ป๊าป๊ายังอ่านอยู่อีกเหรอ เป็นข้าวหอมมะลิยำปลาแซลมอน ย่างเกลือ
นี่ฮะเมนูนะฮะ ต้องใช้ความสามารถในการคลุกเองนะแต่ว่าคนที่ไม่กินผักอะเหมาะสมมากแยกมาแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นปลาแซลมอนอันนี้เป็นน้ำยำมะนาว
โอเคมะนาวนี่เป็น น่าจะ
เลเลมอน
อ่าน่าเป็นมะนาวที่อัมพวานะปลูกเอง
ปลาแซลมอน
ครับจาก อาหารคาวนะฮะที่เรา
หน้าสั่งที่แบบถ้าโชว์วอฟเฟิลเป็นตัว
ทานไปเมื่อกี้มีทั้งหมด สี่
สี่
แป้ง
อย่าง
จาน
ข้าวหมด
นะฮะนี่คือ
งั้นหน้าสั่งให้ข้างหลัง
ข้าวไข่ขยี้นะฮะ
ประเภทขนม
หมดละ
กุ้งผัดพริกสดนะรสชาติ เยี่ยมโอเคเลยฮะจานนี้
อืมใช่
ให้กี่คะแนน
แนะนำนะใครมา
เออใช่เหมือนกัน
จัดจานได้สวยงามอาหารก็อร่อยรสชาติดีนะครับ
อันแรกเหรอ
ให้ห้าคะแนนเต็ม นะคะอย่างที่สองก็จะเป็น
ใช่ไหม เอาเป็น
พิซซ่า
หน้า
ทะเลรวมมิตรนะคะ ก็หมดเหมือนกันนะคะ ก็แป้งกรอบดีนะคะ แป้งกรอบบางนะคะ แล้วก็ทะเลมีครบนะบ้างนะ มีปลาหมึก
อืม
มีหอยแมลงภู่ มีกุ้ง
หอยตัวใหญ่ๆ
ใช่ ปลาหมึกก็มีไข่ด้วย อร่อยแป้งกรอบ
เดี๋ยวไปใส่แมสก่อน
ค่ะ แล้วก็มีซอส น้ำจิ้มสองอย่างนะปะเนาะ
อืม
ซอสเป็นซอสมะเขือเทศกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
จ้ะ
ค่ะ
ส่วน จานหนึ่งก็เป็นอะไรนะลูก
สปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้งไข่เค็มบวกกุ้งเทมปุระ
อ่าอันนี้ก็รสชาติเป็นไงลูก
อร่อยดีแต่ว่ามันต้องแบบยังไงมันแบบเลี่ยนเลี่ยนนิดนึง
อ๋อคือรสชาติดีแต่
พออิ่ม
มันเลี่ยนเพราะว่ามันเป็นซอส
มันเป็นครีม
เออเป็นครีมนะซอสครีม
ไปสั่งอะไรไหมไม่เอา
แล้วจะเปียเคี้ยวจะ
เอาอะไรไหมหรือว่าจานเดียวพีอ
ม อ่าไข่กุ้งกรึบๆนะฮะกรึบๆสร้างบรรยากาศในปากได้
เดี๋ยวดูก่อน
นะฮะแล้วก็จะมีไข่เค็มมานะแต่มีวาซาบิมาด้วย
แล้วก็มันมีกุ้งเทมปุระไง
อ่าแต่ไม่กินอ่าเพราะว่ามีกุ้งเทมปุระมาด้วยส่วนของพี่จ๊อบนี่เป็นอะไรนะ
ของพี่จ๊อบเป็น
แซลมอน แซลมอนยำอ่า
ข้าวหอมมะลิยำสมุนไพรแซลมอนย่างเกลือ
รสชาติเป็นไงลูก รสชาติเหมือนแซลมอน ไม่ว่าความอร่อยรสชาติอะไรเนี้ยเผื่อมีใครตามมากินแล้วถือว่า โดยรวมโอเคนะส่วนส่วนราคาเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปทีหลังนะอันนี้อาหารคาวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปด้วยอาหารหวานนะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะสั่งอะไรเป็นอาหารหวาน
โอ้ยป๊าป๊ามีโชดด้วย
มีหลายกล้องบอกเลย
The Kitchen
วาฟเฟิล
Waffle นี่ฮะน่ากินมาก มีทองด้วยฮะ เดี๋ยวกินไปเนี่ย
ทองคำเปลว
ทอง
ทองคำเปลว
เอามาจากเอามาจากวัดนะ
วัดเมื่อกี้วัดเมื่อกี้
อันนี้คือ French toast นะฮะ จัดได้สวยงามมากนะ French toast
อร่อยเปล่า
เดี๋ยว ครับสรุปที่เรามากินร้าน The Kitchen Coffin Art and Eat นี่นะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นร้านที่อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยนะจะอยู่ด้านหน้าศูนย์อนุรักษ์แมวไทยจะอยู่ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นอันนี้คือจะเป็นอ่าแหล่งที่ทำรายได้เพื่อเอาไปเลี้ยงดูศูนย์อนุรักษ์แมวไทยนะฮะก็ถ้าใครมาว่าขอแนะนำนะว่าให้มากินที่ร้านนี้นะฮะเพื่อรายได้อย่าไปจุนเจือศูนย์อนุรักษ์แมวไทยนะครับ ก็วันนี้เราทานกันทั้งของหวานของคาวนะก็แค่ หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะฮะอาหารถือว่ารสชาติอร่อยฮะอาหารอร่อยขนมก็โอเคเลยนะครับขอแนะนำนะฮะ ได้บุญด้วยนะครับแนะนำกันมานะฮะศูนย์อนุรักษ์แมวไทยครับ แล้วนะฮะ อย่างที่เราทานอาหารที่คาเฟ่ตรงด้านหน้าเสร็จนะฮะอันนี้เราก็มาที่ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยนะฮะเนี่ยฮะ นี่นะฮะเขาไม่เก็บค่าเข้านะฮะ แต่แนะนำนะถ้าใครมานะอยากให้ อยากให้ไปทานอาหารด้วยนะฮะเพื่อเป็นรายได้ นะฮะเพื่อมาจุนเจือนี่ฮะ ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นทางเข้านะก็มี รูปแมวนะฮะหลากหลาย นี่พันธุ์สุภลักษณ์นะฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้ นอนหลับสบายเลย
สุภลักษณ์ แมวสีสวา โกนจา นี่ลักษณะของโกนจานะฮะเนี่ยสีดำดำ นอนดำฮะโกนจา นี่ขาวมณี ขาวมณีฮะ วิเชียรมาศ
ขอเชิญชวนนะครับ ให้มา ชมมาดูกันนะครับศูนย์อนุรักษ์แมวไทยโบราณนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับหรือบ้านแมวไทยนะครับ มาช่วยอุปถัมภ์กันนะครับเพราะว่า วันนี้ผมไปเนี่ยเป็นวันเสาร์นะแต่คนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ยังไงเราก็ไปช่วยกันนะเพื่ออนุรักษ์ พันธุ์แมวไทยโบราณให้อยู่รอดนะครับ ก็มีบริจาคได้นะฮะ อ่าก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะฮะศูนย์อนุรักษ์แมวไทยโบราณ จะมีเลขที่บัญชีให้บริจาคอยู่นะครับ ก็พาลูกพาหลานไปดูได้ฮะได้ได้รู้ว่าแมวไทยลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเพราะปัจจุบันนี้เราคุ้นเคยแต่พวกแมวต่างชาติกันเยอะ นะครับยังไงก็ขอแนะนำแล้วอีกที่หนึ่งนะฮะถ้าเราไปที่ศูนย์ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยโบราณแล้วนะครับอย่าลืมไปทานอาหารนะฮะที่ร้าน The Kitten Coffee Art and Eat นะฮะก็อยู่ด้านหน้าของศูนย์อนุรักษ์แมวไทยเนี่ยฮะ ก็ไปกินไปชิมกันได้นะฮะ เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาอุดหนุนจุนจุนเจือ ศูนย์อนุรักษ์แมวไทย นะครับ มีที่จอดรถพร้อมนะฮะ แล้วก็ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกานะฮะ หยุดวันพุธนะฮะหยุดวันพุธ นะครับมีอาหารหวานคาวพร้อมเครื่องดื่มมีที่เช็คอินที่ถ่ายรูปมี นะฮะ อาหารอร่อยนะฮะราคานี่ ไม่แพงเลยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะไป อุดหนุนกันได้นะครับ นอกจากได้อิ่มท้องแล้วเราก็ยังอิ่มบุญด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะแวะไปได้นะฮะ ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยและ The Kitten Coffee Art and Eat ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share ให้เราครอบครัว NJOY ด้วยนะครับ